สวัสดีครับ ราคาทองคำนะครับปรับตัวพุ่งขึ้นนะครับในคืนวันศุกร์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสาเหตุหลัก มาจากนะครับข่าวที่ว่า เอฟ บี ไอ นะครับอาจจะเล่นงาน ฮิลลารี คลินตันนะครับในกรณีที่ซื้อตัวนักข่าวนะครับส่งผลให้เกิดความไม่แน่นอนนะครับและนะครับผลนะครับสำรวจทรัมป์ก็มีนะครับคะแนนความนิยมนะครับสูสีขึ้นมาส่งผลให้ราคาทองคำนะครับปรับตัวไปแตะนะครับแนวต้านสำคัญของเราทีเดียวนะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับแต่นะครับตั้งแต่เช้าเป็นต้นมานะครับเจอแรงเทขาย อ่อนค่าลงมาที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตั้งแต่อาทิตย์นี้จนถึงนะครับอาทิตย์หน้า แปด พฤศจิกายนนะครับจะเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างจะผันผวนทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับโดยภาพรวมนะครับเรามองประเด็นหลักไว้สองประเด็นนะครับนับจากนี้นะครับคือนะครับหนึ่งตัวเลขเศรษฐกิจโดยเฉพาะวันศุกร์นะครับตัวเลขนอนฟาร์มที่คาดการออกมาเบื้องต้นน่าจะออกมาดีและโดยตัวเลขโดยรวมของอาทิตย์นี้น่าจะออกมาดีนะครับน่าจะส่งผลกดดันต่อราคาทองคำและสองนะครับประเด็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐถ้าฮิลลารีนะครับไม่ติดอะไรนะครับและยังมีคะแนนนำอยู่นะครับก็อาจจะส่งผลนะครับกดดันราคาทองคำนะครับจากประเด็นที่เธอสนับสนุนให้ fed ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับที่คาดว่า fed จะขึ้นอัตราดอกเบี้ย ในตอนเดือนธันวาคมนะครับประเด็นที่หนึ่งนะครับนับจากนี้เป็นต้นไป หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับมีโอกาสที่ราคาทองจะปรับตัว rebound ขึ้นไปแต่เต็มที่ มองไว้ที่แค่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับและจะเกิดแรงเทขายอีกถ้าขึ้นไปสองนะครับนับจากตรงนี้ถ้าอ่อนตัวลงมานะครับเชื่อว่าแนวรับที่หนึ่งจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับแนวรับถัดมาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ และไม่น่าจะหลุด หนึ่งพันสองร้อย เพราะฉะนั้นนะครับกลยุทธ์ในภาพรวม ของสองอาทิตย์นี้กรณีที่หนึ่งปรับตัวทะลุ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ขายเหมือนเดิมครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ และ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ กรณีที่หลุดลงมา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ใช้กลยุทธ์เดิมครับเข้าไปเก็บของถูกนะครับตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาเราเชื่อว่าตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แนะนำซื้อมาโดยตลอดจริงๆแล้วเมื่อวันศุกร์นะครับหรือกระทั่งวันนี้น่าจะออกตัวนะครับหรือตัดกำไรถือเงินสดกันได้แล้วนะครับกรณีที่หลุด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลงมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เป็นจุดซื้อที่เหมาะสมเหมือนเดิม นะครับ คร่าวๆเล่นสั้นๆในกรอบนะครับทะลุ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ขายอีกครับหรือหลุด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กลับมาซื้อเพื่อทำกำไรถือเงินสดในกรอบแคบๆ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ